โอ้โหนี่ให้ดูแบบเนื้อยั่วๆเลยทีเดียว นะ
เข้าไปกี่กิโลที่ได้เยอะ
นี่ครับ โอ้โหแน่นนะครับนี่ ให้ดูให้ดูอย่างนี้แบบชัดนี่นะครับ เต็มทุกภูนะดูเนื้อให้ดูเนื้อเห็นไหม
เนื้อ
นี่นะครับนี่ขอดูเนื้อนี่อันนี้เป็นอะไรนะชนิดให้ดูเนื้อก่อนนี่นะครับแบบเนื้อโอ้โหนี่ให้ให้ดูแบบเจาะลึกเลยเจาะลึกนี่เห็นเห็นไหมครับความหนาของเนื้อ สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้เรามาอยู่กันที่ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับนี่มาถึงโอ้โหนี่ มาแล้วทุเรียนหมอนทองสวยๆนะครับนี่เดี๋ยวผมมาดูเนื้อก่อนนะครับ นี่ โอ้โหนี่ให้ดูแบบเนื้อยั่วๆเลยทีเดียว นะ <laughs> โอเคครับสุกกำลังกินเลยนะครับ
สุกกำลัง
นี่โอ้โหนี่นี่ วันนี้ขายไปนี่นะได้เยอะแล้วนะโอ้โหนี่มีข้างใต้ด้วยแอบดูแอบดูข้างล่าง <laughs> นี่ครับให้ดูให้ดูเนื้ออือหือเป็นไงล่ะยั่ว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 นะครับ อือหือ
ลูกไซส์ประมาณนี้ได้ไหมคะ
นี่อันนี้ นะครับเจนุชกำลังเลือกอยู่นะครับ
ต้นซุป
ก็สุก อันนี้เปิดลูกมัน
นี่
นี่กรอบนอกนุ่มใน
นี่ให้ดูเนื้อนะครับ
กรอบนอกนุ่มใน
แข็งไปไหม
ว่า มันมีอีปูอันนั้น
ได้
ไม่ได้กิน ได้คนคน
นี่นะนี่ที่ร้านปลอดภัยนะมีเจลล้างมือให้ด้วยนะครับนี่
มันจะแข็ง
ตามสถานการณ์นะครับ แล้วก็มีวันนี้มี มะม่วงสุกด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวดูลูกนี้กันนะครับ
ครับกำลังดีนะ
นี่นะครับ สวยๆเลย
ถ้าเราเข้าไปมันจะกิโลที่ได้เยอะ
ครับ
เอาเนื้อแบบไหนดีคะ
ลูกนี้
สองโลเจ็ดครับ
สองโลเจ็ดนะครับ
ห้าร้อยสี่สิบบาทจ้า โอนได้โอนได้ค่ะพี่ เอาเนื้อแบบไหนบอกได้นะคะ
อันนี้สองโลเจ็ดนะอันนี้เท่าไหร่นะห้าร้อย
ห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับกลิ่นหอมมากลูกนี้
ครับ
ข้างในสุกแล้วได้ค่ะเอาลูกเล็กเนาะ แป๊บนึงนะคะ ของเฮียคนนั้นยังไม่กลับมา ของคนนั้นเดี๋ยวแม่ก็ให้ เอาลูกเล็กนิดนึงเนาะ
นี่โอ้โหนี่ให้ดู
บางมาก
สุกแล้วค่ะแต่
สุกแล้วภูใหญ่ด้วยนี่นะครับอืม
สุก
มายั่วๆเลย วันนี้วันนี้เอาทุเรียนมายั่วๆกันนะครับ นี่ทุเรียนหมอนทองระยองนะครับนี่
เอาลูกไม่ค่อยโตเนาะ
ทุเรียนคุณภาพนะครับเน้นคุณภาพทุกลูกนะ นี่นะครับ ลูกนี้โคตรสวยนะขอดูใกล้ๆเลยนี่นะครับ
นี่จ้ะเนื้อสวยมากเลย เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ กรอบนอกนุ่มในเนาะกำลังทานเนาะ
อืมนี่ลูกนี้
อ่าต่อด้วยลูกนี้นะคะ เนื้อได้แล้ว
โหกลิ่นหอมมากเอามายั่ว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 
ถ้าลูกนี้ อยากได้ลูกนี้นะคะ
นี่ครับอือ
เต็มทุกภูครับ
นี่
พอแล้วค่ะ
โอ้โหภูแน่นๆนะครับนี่นะครับอือโอเคครับ
ได้แล้วค่ะ เอาลูกนี้เหรอคะเปลี่ยนเลย อันนี้ลูกนี้ต่อ
นี่นี่แล้วก็ต่ออีกลูกหนึ่งเลยนะครับลูกนี้
ได้แล้ว
อ่าเท่าไหร่นะสองโลสอง
สองโลสองครับ
นี่นะครับสองโลสองนะครับ
สองโลสองสี่ร้อยสี่สิบบาทจ้า
นี่นะครับ
เล็กๆก็เต็มนะ
ลูกเล็กก็โหภูแน่นๆเลยนะครับ
อันนี้เนียนเนาะ
อ่ะแกะเลย อะไร สองโลสองใช่ไหมถุง
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบค่ะ
อืม
นั่นแม่ อ่าตอนหนึ่งร้อยหนู
นี่แต่มาดูภูนี้นะครับนี่โอ้โหให้ดูให้ดูอย่างนี้แบบ
ภูเล็กนะครับ
ชัดๆนี่นะครับ
เต็มทุกภูพี่
นี่เต็มทุกภูนะ
เปลือกบาง
นะครับโอ้โหโอเคครับ แบบภูใหญ่ๆแน่นๆเลยนะครับ
ครับลูกเล็กก็ได้เนื้อเยอะนะ
ใช่เนื้อบางมากนะ
ครับ
แบบส่วนใหญ่จะเอ้ยไม่ใช่เปลือกเปลือกบาง <laughs> เปลือกบางนะแล้วก็ภูใหญ่นะครับ นี่
ทอนร้อยหนึ่งใช่ไหม ได้ทอนให้พี่เขาร้อยหนึ่ง อันนี้เนื้อสุกนะคะ ลูกนี้เยอะ
อือหือนี่ให้ดูนี่นะครับแน่นๆนี่ให้ดูเนื้อให้ดูเนื้อเห็นไหมแบบ
เม็ด เม็ด เม็ด
นี่นะครับเนื้อแบบเน้นๆเลยนะครับแบบอือหือโอเคขอบคุณครับอันนี้ นี่นะครับ สวยๆเลยภูนี้นะครับ เนื้อหนาเม็ดเล็กนะ แบบคุ้มๆอ่ะนะครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆเอามายั่วๆยั่วๆ <laughs> นี่นะใครใครสนใจทุเรียนนะมาได้เลยนะครับร้าน อ่า น้องป๊อปนะฮะทุเรียนวินเทจนะครับนี่
สาขาสอง
อันนี้สาขาสองนะอยู่หน้าเซเว่นนะครับ
ครับ
นี่ถ้าสาขาหนึ่งจะอยู่หน้าโลตัสใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นี่นะครับโอเค
มาสั่งไป
ฮะ
เอาเหนือมาสั่งเม็ดหน่อยๆได้หลาย
เอาลูกนี้กี่กิโล ลูกนี้สองโลสองชั่งดูเนื้อจะได้กี่กิโล
นี่ อันนี้ลูกนี้สองโลสองนะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมาชั่งดูเนื้อกันว่าได้เท่าไหร่
อาชั่งดู เด็ดไปน้องปอก
ลูกเล็ก
อ่าลูกสองโลสองได้เนื้อกี่กิโลอ่าได้เนื้อเกือบหนึ่งกิโล
เก้า
นี่ได้เนื้อเกือบหนึ่งกิโลนะครับ
ของพ่อใหญ่นั่นพอ เดี๋ยวเดี๋ยวคนกำลังมา
จิ้มของหนูไง
นี่ปลาเท่า
ไว้นั่นก็ได้
นี่นะครับ
นี่ไว้นี่ก็ได้
โลโลจักบาทเนี่ย
เออไว้นี่ รถสองร้อยจ้า
อะไรโลสองร้อย พูดจริงพูดเล่น ฮะ
ขอนิ่มๆอย่าจิ้มของหนูสองร้อยค่ะ
โลสองร้อยใช่เหรอ
แล้ว
<laughs>
อ่า
มาจากมากิน
อ๋อนี่นะห้อง
โอ้ลูกไปตั้งสองโลกว่าใช่เหรอเล็กๆไม่มีเหรอถ้าสองร้อยอ่ะ
นี่ค่ะลองจับดูนะคะกดดูได้ค่ะ
นะครับ
นี่นะครับ
ลูกนี้ใหญ่มากตรงนี้กี่โล
น่าจะสามโลนิดๆค่ะ
โอ้สามโลไม่เอามันมากไปลูก
เอาลูกเอาลูกสองโล
เอาน้อยๆเนาะ
เอาลูกสองโลก็พอ
ได้แล้ว
ถ้าโลสองร้อยอ่ะ
เอาลูกเอาลูกเล็กนะ
เดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยสองโลเลย
ลูกเล็กเนื้อแน่นนะครับ
เออเออ
เสร็จแล้วเรียน
อันนี้สามโลใช่เหรอ
นี่นะ
สามสามโลกว่า
เอาช่างดูช่างดู
เหมือนไหมนั่นเห็นไหมสามโลเกือบสี่โลเลยไอ้
นี่นี่นั่งเดียงอยู่ไหม
อ่า
เอาเล็กๆเลย
ครับ
โอ้ยกินแค่สองโลก็พอลูกเอ้ยอย่ากินมากเลย สงสารพ่อ
<laughs>
พ่อรวยเนาะ
เออพ่อรวยไม่เป็นไรพ่อจนนั่นเอง
ป๊าป๊าเนี่ย
นี่
กระดาษกระดาษบางหน่อย
นี่นะครับก็
ผมรู้ว่าแบบตะเกียบถูกใจเลยนะลูกนั้นน่ะแต่มันสามโลกว่า
หนึ่ง
อ้าวกี่โลอ่ะ โลครึ่ง
ลูกนี้
สองโลหกครับ
สองโลสองโลหกนะครับ
ห้าร้อยยี่สิบบาทจ้า
แหมล่อมาสาม ฮะ
จิ้มของหนูห้าร้อยยี่สิบบาท
ทำไมห้าร้อยยี่สิบอ่ะ
ไปไหนมาคะ
นี่มาซื้อทุเรียนเลยนี่แหละ
เอ้าไม่ใช่เห็น
อ๋อไป
ยี่สิบไหมคะ
เนื้อสุกครับพี่สุกนิ่ม
นี่อันนี้สุกนิ่มนะครับอันนี้ลูกค้าขอแบบ
แพงไม่โลสองร้อยอ่ะ
แห้งดีนะครับ
สุกๆนี่นะครับ
สูงนะ
อันนี้ขนาดสุกนะเนี่ยแบบ
ครับ
ไม่ไม่ไม่เละนะเขาเรียกอะไรนะถ้า
นะ สองร้อยนี่ไม่เคย
แต่
มันเละๆ
ซื้อทุเรียนนะเนี่ย
ว่าเบอร์เบอร์กองมันร้อยสี่สิบร้อยหกสิบค่ะ
เรียก เขาเรียกอะไรนะปลาร้าป่ะ
ครับไม่
อันนี้ไม่มี
เคยซื้อ
เป็นครับอันนี้
ไม่มีนะ
ร้อยแปดสิบร้อย
เป็นขนาดสุกนิ่มนะครับ
อันนี้
หกสิบ
แห้งดี
ค่ะร้อยหกตอนนี้ก็มีร้อยหก
สุกนิ่มนะครับ
เนื้อแห้งเลย
นี่เนื้อ
เออ
แต่ว่ามันเป็นเบอร์เยอะ
แห้งเน้นคุณภาพเลยนะครับ
ไว้ให้เราเลือก
ไม่เลือก
ปกติสุกนิ่มจะจะเหมือนปลาร้า
บังคับกูอีก
ใช่ใช่แต่อันนี้แบบขนาดสุกนะแบบเนื้อยังสวยเลยนะ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
พันสี่ร้อยแปดสิบบาท
นี่นะครับแบบอือหือ
เกินนะลูกทอนเกิน
ดูเขาให้ดูให้ดูให้ดูเปลือกกับเนื้อนะแบบ พูนึงไงแบบโหพูใหญ่ๆเลยนะครับ
มันพอดี เอานับดู
ไม่เป็นไร
ผมแก่แน่ทั้งนั้นแหละ
พอพอมันโตก่อน นั่นน่ะมัน
ไม่พูดจริงสองร้อยราคาสูงมากเลยอ่ะ กินเลยอย่าบ่น
ที่อยากจิ้มของเขาไม่เห็นบ่นเลย
เอ อจิ้มเขาแล้วไม่บ่น
นี่ <laughs> นี่นะโอ้โหนี่ครับ
เออ
ที่อยากที่อยากจิ้มของเขาไม่เห็นจะบ่นเลย เขาบอกว่าอย่าจิ้มก็จิ้ม
ยังไงก็ต้อง ตอนนี้เป็นสักนิดนึงนะ
นี่เอามายั่วยั่วยั่วๆนะครับ อันนี้แบบสุกนะ แต่ว่าเนี่ยสุกยังน่ากินเลยนะครับแต่แบบอืม
สุกนิ่มเลยครับ
แล้วที่ลงไหนอ่ะ ลงเมืองการมีสี่ลง
ไอ้ที่ที่ร้องไอ้
อืม
การได้
เจ๊เจ๊ดำก็บางครั้งก็เอาเจ๊ดำเฮียเกินบางครั้งก็เอาเฮียตีเจ๊ตอง
แต่แต่ลงอย่าไปเอาหัวลง
จ้าเดี๋ยวหัวลูกไม่ได้มันไม่ได้สวย
ไม่สวยผมบอกให้ฟัง ผมไปผมไม่ไปหัวลงหรอก
อ่านี่ครับมาอีกแล้วนะครับนี่ขอดูเนื้อนี่
เนื้อชะนี
อันนี้เป็นอะไรนะชะนีชะนีค่ะ
เนื้อชะนีค่ะ
เนื้อชะนีนี่ครับ
ดูค่ะ
อ่าโทรมาสั่งไว้
อ๋อลูกค้าโทรมาสั่งไว้
มาสั่ง แล้วก็สองไม้ส้มแดงๆเป็นไง อันนี้เป็น ได้ลูกพร้อม อันนี้ค่ะพี่ เดี๋ยวโทรไปเบาเลยลูกค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
นี่อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะครับ
อันนี้เนื้อห่าม
นี่นะ อืมเอามายั่วๆนะ
มันเป็นฝรั่งมา
แม่ไม่ต้องแล้ว เปิดเนื้อก่อน
นี่นะครับ อันนี้ลูกนี้อย่าดูโหลูกนี้เท่าไหร่ครับสี่โล
สี่โลสอง
ท้ายลูกก่อน
สี่โลสองนะครับ นี่โหลูกแบบบิ๊กๆเลยนี่นะฮะ สี่โลสองอันนี้ลูกค้าโทรมาสั่งนะครับลูกนี้ อันนี้เอาไปส่งใช่ไหม
ค่ะส่งไลน์แมน
อ๋ออันนี้ส่งไลน์แมนนะครับ
ดินแดงครับ
นี่ครับ อืมเนื้อสวยๆเลยนะครับ
ครับ
ส่งส่งไลน์แมนได้นะครับ นี่นะฮะ
ก็ กรอบนอกนุ่มในหนูได้แล้วอันนี้
นี่กรอบนอกนุ่มในนะครับ
เปิดพูดยังไง นี่ด้วยนึงเปิดพูดยัง อ่าได้แล้ว
นี่ ลูกนี้ เนื้อนะครับ เนื้อสวยทุกลูกเลยนะ ลูกนี้
สามโล
สามโลเจ็ดนะครับนี่
ส่งที่ไหนหนู ส่งดินแดงค่ะ
นี่อันนี้ส่งไลน์แมนนะครับส่งไปดินแดงนะครับ
ทำไม่ได้
แกะเลยนะคะห้าร้อยสี่สิบบาทจ้า
นี่ อันนี้ ลูกนี้สองโลเจ็ดนะครับ
ครับ ครับ
นี่ให้ดูเนื้อก่อนนี่นะครับแบบเนื้อโอ้โหเนื้อสวยนะแน่นทุกแน่นทุกลูกนะครับ เปลือกบางภูใหญ่นะ นี่นะครับเอามายั่ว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 นะครับ อืม
เย็นเย็น
นี่นะครับ
กรอบนอกนุ่มในครับพี่
กรอบอ่ากรอบนอกนุ่มในนะครับนี่นะ
ครับ
นี่สำหรับของทางร้านนี่คือเลือกได้เลยนะครับชอบแบบไหนนะ แล้วทางร้านนะครับเขาก็จะมีวิธีการเลือกให้ดูนะแล้วก็ลูกค้าก็ ดูเนื้อนะครับว่าถูกใจไหมนะครับ นี่นี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่
ดูเม็ด
ให้ให้ดูแบบเจาะลึกเลยเจาะลึกนี่เห็นเห็นไหมครับความหนาของเนื้ออือหือ
เม็ดแดงครับ
นี่นะครับเม็ดเล็กเนื้อเนื้อหนานะครับเนี่ย
ครับ
นี่นะครับ แน่นทุกภูนะบอกเลยนี่เอามายั่ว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 กันวันนี้ อืม
ใจไม่ไป ใจไม่ไปรอหาว่า ห้าร้อยสี่สิบค่ะ
ตัวสุดท้าย
นี่ นี่ภูสุดท้ายนะครับนี่นะขนาดภูเล็กนะแบบยังแบบสวยเลยแล้วก็นี่ด้วยนะเนื้อจะบางอ่าเปลือกจะบางนะครับเนื้อจะหนาเม็ดเล็กนะครับ
ครับ ครับ
นี่ นี่ให้ดูให้ดูหลักฐานก่อนนะว่าขายดีจริงนะครับ
อันนี้หยุดงานอะไรเงี้ย
พี่มีสี่สิบบาทไหม
อ๋อไปไป
นี่
กันกลิ่น เราทุเรียนเผามาให้
อ๋อนี่ลูกค้าเอาเอากระปุกมานะครับมาเตรียมเตรียมมาใส่โดยเฉพาะเลย
โอ้งาม
นี่ทุเรียนเผา
อันนี้ทุเรียนอะไรนะ
ทุเรียนเผา
ทุเรียนเผา
เรียนรังมดเลย
อ๋อทุเรียนลังมดนะ อ๋อนี่นะครับเนื้อสวยนะครับทุเรียนลังมดแสดงว่าลูกนี้จะ อร่อยนะ
ครับอร่อยที่สุดเลยครับเนี่ย
เนี่ยอันนี้
ขอกระปุกหน่อยค่ะเดี๋ยวจะจะใส่
สามกิโลพอดีครับ
กล่องให้นะคะ
สามกิโลนะครับไหนขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่นะอันนี้สามกิโลนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
อืม
สามกิโลหกร้อยบาทจ้า ใส่กระดาษไปด้วยนะคะ
โอ้ยเนี่ย
นี่นะลูกลูกนี้จะอร่อยเป็นพิเศษนะครับ
ครับ มดทำรังใส่เลย
อันนี้แบบว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติมากครับ
อันนี้เป็นอะไรนะ คิว ซี ธรรมชาตินะครับ
ครับ
สามเท่าไรกับปะ
สามโล
หกร้อยพอดี
หกร้อยพอดี
สามโล
นี่นะครับอืมนี่ไงล่ะ
หกร้อยพอดีขอบคุณค่ะ
ครับ
แบบยั่ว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 นะครับแบบอืมโอเค
ครับ
ลูกนี้ผ่าน คิว ซี ธรรมชาติมานะครับโดยมดนะ ถ้ามดถ้ามดมาเนี่ยแสดงว่าลูกนี้จะอร่อยมากนะครับ
ค่ะ
นี่ครับอืม เป็นไงล่ะโอ้โหภูมาเริ่มเลยนี่นะครับให้ดูแบบใกล้ๆ
ครับ
ถ้ามากินทุกปีไม่ใช่มาทุกวันเหรอคะ
ชัดๆนะครับ
สวยมากเลย
เมื่อกี้ซื้อน้ำเดียวแล้ว
นี่นะครับ
ครับ
ขายตั้งแต่ยังไม่มีเซเว่น
อืม
ใจ
อ่าลงมาแล้ว
คือท้ายรถอะ
เลือกไว้ให้แล้วค่ะ ขอบคุณครับมึงก็เอามาหรอ
นี่นะ
เอา
นี่ฝรั่งยังยังมากินทุเรียนนะ นี่ครับ
พูดไทยได้ด้วยนะนักธุรกิจอยู่เนี่ย
อ๋อพูดไทยได้ด้วย <laughs> ออกมาจากอังกฤษนะครับ
ไม่เป็นทำธุรกิจอยู่สเปน
อ๋อทำธุรกิจนี่โอ้โห
สเปนครับ
สเปน
ออกมาจากสเปนนะครับ
ที่หลายที่สงสัยแค่
ภูสวยทุกลูกนะอันเนี้ยบอกเลยนะครับ
นั่นเอาหาแล้วมองแน่ขอบคุณเลย
นี่
มีครับอันนี้เยอะ
นี่อันนี้ลูกค้ามาจากสเปนนะครับ
โอ้ยของนั่นแล้ว
นี่อันนี้อันนี้ลูกค้าเอากล่องมามาใส่เองเลยนะครับนี่
พอดีเลย
นี่เป็นกล่องซีลอย่างดีเลยนะครับเต็มกล่องพอดีนะหนึ่งลูกนะครับ
ไปแล้ว
ครับขอบคุณครับ
อ่ะเนื้อไปแล้ว
แล้วไม่จับ
กดดูเนื้อได้ค่ะ อันเรียงก่อนดูแล้ว
รถ ที่
นี่
จะเอาให้กดรอ
ได้ครับ ครับ
ได้ค่ะร้อยสี่สอง
นี่ครับได้ครับลูกนี้
สามโลเจ็ด
สามโลเจ็ดนะครับ นี่
เจ็ดร้อยสี่สิบบาทจ้า
เดี๋ยวแม่ค้าคิดเงินเร็วมากเลยนะบอกสามโลเจ็ดปุ๊บราคามาเลยนะครับ
อ่า
โอนได้นะคะ โอนไหม โอนได้
โอนได้
<laughs>
เก่งจังเลยเราพูดไทยได้
ครับ นี่ฮะ นี่ลูกนี้หืมภูเบลเริ่มภูเบลเริ่มนะครับ
นี่ไง เต็มเลย
นี่นะครับภูสวยๆเนื้อแน่นๆเลยนะครับ
เคเค กสิกรนี่ยังกับเค
เคแบงก์กสิกรไทย
กสิกร
นี่ครับหืม โหภูนี้แบบ แน่นๆเลยนะ
เพิ่มอีกสักลูกไหมคะ
<laughs>
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยสี่สิบค่ะ
ค่ะสี่สิบบาท
ว่าเดี๋ยวนะเพิ่ง ก็เครื่องคิดเลขอะนะ
นี่นะ อือหือนี่ลูกนี้
เต็ม
ภูนี้แบบ
ค่ะ
ลูกลูกนี้สวยทุกภูเลยนะ นี่เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นภูนี้กัน นี่ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้ม <laughs> นี่นะแบบอือ เห็นแล้วหมั่นเคี้ยวนะ <laughs> นี่นะ
อืม
ทุเรียนเจ๊นุชนะครับน้องป๊อปวินเทจนะ by เจ๊นุชนะ
ได้แล้ว
นี่ครับ อืม ครับ ภูแน่นๆเลยนะครับ
แข็ง แข็งเหรอ
นี่นะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ต่ออีกต่อไทยได้
<laughs> นี่นะครับ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากไลค์กดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับนี่เลยนะครับมาที่ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับนี่หมอนทองระยองนะครับคัดพิเศษเกรด double A นะครับนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับนี่ผมให้ดูเบอร์โทรนี่นะฮะ นี่มีส่งไลน์แมนด้วยนะครับนี่นะฮะก็โทรมาสั่งจองกันได้นะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ